ตูนไม่รู้จะติดต่อเจ้าของ Airbnb ยังไง คือเจ๊เก๋อะยังไม่ตอบตูนแล้วตอนนี้เที่ยงแล้ว คือเราเช็คอินได้ประมาณบ่าย 3เงินสดตูนไม่มี บัตรเดบิตตูนผูกกับ Uber ไม่ได้ ตูนจะอยู่ยังไงวะคนเดียวอะมึงขึ้นไม่ได้นะ กระเป๋ากูอะ มึง เข้าห้องไม่ได้นะเว้ย สัญญาณไม่มี ติดต่อใครไม่ได้ ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังจะตาย
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
Good morning ค่ะทุกคนสวัสดีกับคลิปใหม่ ALIE in Paris EP เท่าไหร่เดี๋ยวไม่รู้ คือวันนี้เป็นวันที่แก๊งคุณพางเนี่ยกลับแล้ว แล้วก็เหลือฉัน และพรุ่งนี้คือหวีมาเท่ากับว่าวันนี้
คือฉันต้องอยู่ปารีสคนเดียว ฉันต้องไปเอาที่พัก ฉันต้องกินข้าวคนเดียว ฉันต้องเที่ยวคนเดียว ถ่ายรูปเอง ถือของเอง คนเดียว ทั้งหมด ทุกอย่าง แกคิดว่าฉันทำได้ปะ
Oh my god ตอนนี้กำลังเช็คเอาท์ออกอยู่ค่ะ กระเป๋ามีทั้งหมด 3 ใบ หิ้วหนึ่งเขาเรียกอะไรสะพายหนึ่งใบใหญ่และใบเล็กอย่างละหนึ่งสี่ค่ะ แฟชั่นอีกหนึ่ง เอาเหอะ เป็นเอลลี่มันเหนื่อย ตอนนี้กลัวอย่างเดียวคือ ตูนไม่รู้จะติดต่อเจ้าของ Airbnb ยังไง คือเจ๊เก๋อะเจ๊ของเยนัทอะนะคะ ยังไม่ตอบตูนแล้วตอนนี้เที่ยงแล้ว คือเราเช็คอินได้ประมาณบ่าย 3เงินสดตูนไม่มี บัตรเดบิตตูนผูกกับ Uber ไม่ได้ คิดดูสิ ตูนจะอยู่ยังไงวะคนเดียวอะที่เนี่ยเครียดมากเลยนะ แต่ว่าบัตรอะมันยังรูดได้นะ งงอะโอ๊ยเครียดเครียดเครียด ตอนนี้คุณพาก็เรียกรถให้ตูนนะคะ น้องสาวเราจะต้องแยกจากกันแล้วนะ แต่หนูอยู่ต่อนี่วันหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีต่อให้หนูอยู่ต่อหนูก็ไปนอนกับผู้ชาย
หนูเป็นคนแบบนั้น
ไม่
หนูเป็นคนแบบนั้น
อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง
อุ๊ยไม่วันสุดท้ายวันนี้
<laughs> อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง เพราะฟ้าผิดหวังกับพี่มาเยอะแล้ว พี่พาเจอกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทริปดัวลีพานะคะ
ครับขอบคุณเช่นกัน
รอดูคลิปใน Meet and Greet เนาะ
ขอบคุณน้องตูนมาก
พี่พากลับ แล้วอ่ะโอเคค่ะ
Have fun ต่อนะ บ๊ายบาย
อวยพรให้หนูไม่เจอโจรด้วยนะ
แน่นอน
<laughs> ใช้ชีวิตคนเดียว พิมอย่าทิ้งพี่ พูดให้ฟังหน่อยว่าเมื่อวานผู้ชายที่มาหาเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าเขามาหาปุ๊บแล้วเขาก็เกลี้ยวกลับเราก็เลยถามว่าเออเพราะอะไรนางก็บอกว่าเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าฉันเป็นคนไทยแล้วพอรู้เป็นคนไทยเขาคิดว่าฉันเป็นกระเทย
จบ
จบอีดอกกูก็เลยทำให้เขารู้เลยว่ากูไม่ใช่กระเทย
จบ
จบ
แล้วถ้าเกิดเขามาหากูแล้วเขาคิดว่ากูเป็นผู้หญิงวะเนี่ย
จบ จบแล้วแม่
<laughs> คิดว่ากูเป็นผู้หญิงแต่กูเป็นกระเทยไงเฉลยอะน้องสาว bye bye นะ เจอกันนะคะ
แล้วเจอกันในเมืองค่ะ
กอดเจอกันกรุงเทพเดี๋ยวไปฟังเพลงหนูร้องเพลง bye bye โอเค คือวันนี้จริงๆแล้วเช็คอินก็ประมาณบ่าย 3บ่าย 4อะค่ะทุกคนต่อไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อนอย่างแรกนะคะ แถวแถวโรงแรมนั่นแหละแล้วก็หาเดินถ่ายรูปเล่นเพราะว่า ไม่รู้ทำอะไรอ่ะอยู่คนเดียวเหงาอ่ะ ถึงแล้วทุกคนที่ที่เราจะมาพักกับแก๊งหวีนะคะ มันน่าจะคือประตูอันนั้นนะคะ นั่นสีน้ำตาลอันนั้นตอนนี้ บ่าย 1มีเวลาอีก3 ชั่วโมงแต่ตูนไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่ามีกระเป๋า2 ใบก็เลยคิดว่าจะไปนั่ง KFC หรือไม่ก็ ร้าน something สักอย่างแถวนี้นะคะแต่ตอนนี้ขออนุญาตลากเป๋าแป๊บหนึ่งตูงงมาก คือประตูมันแบบ มันเปิดไม่ได้อ่ะ โอ้ย อ๋อมันไม่ได้เปิดไม่ได้มันเปิดได้แต่ว่ามันมีรหัสทุกคนซึ่งมีคนที่ออกมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวตูนไปนั่งสตาร์บัคก่อนละกันแล้วก็หากินข้าวอะไรแต่จริงๆตรงนี้มันก็เป็นร้านอาหารนะตูนสามารถนั่งได้นะเนี่ยไป สรุปคือได้ร้านอาหารหน้าโรงแรมนะคะ ก็นั่งกินตรงนี้สักประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงทำได้เพราะว่าเดี๋ยวตูก็นั่งเล่นถ่ายรูปถ่าย vlog อะไรไปแต่งรูปเยอะแยะมากมายตอนนี้ คงไม่เหงาหรอกเพราะว่าบ้านเมืองเขาสวยอ่ะมันมองแล้วมันก็สบายตาเดี๋ยวสั่งอาหารก่อน เมนูวันนี้คือบีบลองกงเยงอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกแต่ว่าอยากกินเนื้อมากค่ะมีแครอท มีมันฝรั่งมีขนมปังแล้วก็มีเนื้อ ไม่รู้ว่าร้านนี้จะอร่อยไหมถ้าร้านนี้อร่อยนะลงมากินทุกวันเลยแต่บอกตรงนะเบื่ออาหารฝรั่งเศสมากละ เมื่อวานได้กินอาหารไทยดีใจมากนะแก มันคล้ายๆสตูนะคะทุกคน เปรี้ยวๆเค็มๆ ส่วนอันนี้แข็งๆ <laughs> ภาพรวมแม่ โอ้ยง่วงมาก อ่อมมากไลฟ์ก็แล้วกินก็แล้วของหวานก็แล้ว ดูหนังก็แล้ว4 โมงยังเหอะ4 โมงหน่อยเหอะแง่4 โมงแล้วทุกคนตูนต้องเข้าห้องแล้วแต่ว่าตูนไม่รู้วิธีการเข้าอ่ะเข้ายังไงคือถามรหัสเขาตอนนี้รอเขาพิมพ์ตอบมาว่าคือยังไงก็ งงไม่รู้จะเข้ายังไงอุ้ยมีคนเข้าอ่ะ แต่คือ เขาแค่กดเหรอเหมือนทุกคนเหมือนเขาแค่กดตรงนั้นอะแล้วก็เข้าได้เลยแค่กดจริงด้วยโอ้ย แล้วประตูหนักมากหนักสุดๆหนักกว่ากระเป๋าตูนอะ โอเค ตั้งสติ ห้องอยู่ไหน ห้องไหน112มึงยากมากมี E มี C มี A ตอนนี้กำลัง หาวิธีการเข้าห้องอยู่นะคะด้วยการเท็กซ์ไปหาเขาว่าอะไรยังไงมัน งงอ่ะ มึงขึ้นไม่ได้นะ กระเป๋ากูอ่ะ เฮ้ย ต้องมีลิฟต์ อยู่ยังไง โอเคได้ข้อมูลมาละ Put the building B เขาบอกให้ไปที่ตึก B แล้วขึ้นไปชั้น 3 ทุกคน แล้วกระเป๋าตูนจะขึ้นยังไงชั้น 3อ่ะ โอเค เปิดได้เลย ไม่มีลิฟต์จริงด้วย Oh my god Oh my god Oh my god กระเป๋าหนักมาก เคยเหนื่อยจนคันหัวปะ7532 732 7532ไม่มีการ์ดอะ ยังไงนะ ไม่มีการ์ด คือ อันไหนบอกหน่อย I don't know how ประตูเปิดยังไงอะ Third door on the right มึง เข้าห้องไม่ได้นะเว้ย สัญญาณไม่มีติดต่อใครไม่ได้ ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังจะตายอยู่ที่ปารีสคนเดียวไม่มีใครช่วยฉันกำลังจะตาย อ๋อไม่ได้อะ ถ้าผิดตึกกูไม่ลงแล้วนะกูไม่ลงแล้วกูไม่ลงแล้วถ้าผิดตึกกูไม่ลงแล้วตอนนี้ตูต้องออกไปโทรหาเจเก๋ก่อนเพราะว่าในนี้ไม่มีสัญญาณ ร้อนมากกระเป๋าก็ไม่อยู่แม่งตรงนั้นแหละอีดอกช่างยีแม่ใครจะเอาไปช่างยีแม่มัน โอ้ยหายใจไม่ออก โอ้ยทุกคน เหนื่อยมาก ตูเจอห้องแล้ว นี่ห้องอยู่นี่ อันนี้คือรหัส ทุกคนรู้ไหม พี่เอิร์ธโทรมาบอกว่าหล่อนใน Emily in Paris มันไม่นับชั้นหนึ่ง
In France, first the ground floor, then the first floor, then the second floor, and so on. That's weird.
ฉันต้องขึ้นไปชั้น ฉันเจอห้องแล้ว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 ฉันดีใจมากเจอห้องแล้วฉันเจอห้องแล้วฉันเจอห้องแล้วแต่แบบนึงนะ โอ้ my god ตูนต้องขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเหรอ โอ้ มาเป็นไงก็เป็นกันสัก ไม่กลัวหรอก มา 7532ใช่ไหม7 7 5เลข5อยู่ไหนล่ะ ไม่มีการ์ด ยังไงนะ I don't know how I find the king, I find the king, I found the king, I found the king. I can do it in Paris. I do it. ไขไม่ออก ไขไงนะ เอางี้นะอย่าเล่นลิ้นเลย ให้ไขหน่อย โอ้ ไขกุญแจอยู่5 นาที Finally สุดๆ Finally สุดๆ เอ๊ะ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 ดูห้องกันก็โอ้โห โต๊ะกินข้าวไม่แคบจังวะเฮ้ยห้องมันเยอะนะเนี่ย แก เอางี้นะ ห้องเยอะมาก แล้วคือห้องเยอะมากเอ้ยฉันอยู่ห้องนี้ดีไหมมันดูน่ารักดีอะคืนนี้ตูนต้องนอนคนเดียวเพราะเฮ้ยห้องนี้อาจจะเป็นสำหรับตูนวันนี้ตูนต้องนอนคนเดียวเพราะเพื่อนยังไม่มาทุกคนคิดว่าตูนจะกลัวไหมคะ อ่ะห้องนี้ดูสวย ยังไงก็มาก่อนก็ได้เลือกก่อนค่ะ ห้องอาบน้ำอยู่ใกล้เรามาก่อนเลือกก่อนอยู่แล้วไม่สนไม่สน <laughs> เดี๋ยวตูนออกไปเที่ยวกับ คนรู้จักที่ปารีสนะคะเพิ่งรู้จักเมื่อวานยังไงอยากรู้ว่าตูนรู้จักได้ไงก็ไปดูในคลิป7 วัน 7 สีที่ปารีสแล้วกันว่าทำอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวกลับมาอีกทีที่ห้องตอนมืดแล้วดูว่าจะอยู่ได้ไหมลุ้นดูกัน ทุกคนโดนเมามากแล้วก็ กลับบ้านละ เอ๊ะเพื่อนๆจากประเทศไทยมาส่งค่ะ กดตรงนี้มันกดตรงนี้นี่มันกดตรงนี้นี่ เข้าไม่ได้ ขอรหัสก่อนนะแป๊บนึง มันหนัก
ข้างในเนี้ย
พี่หลอกกูแน่
เดี๋ยวก่อนไม่มีไฟ มีไฟ ไปเปิดไฟ ไป กลับบ้านนี่นะไฟตูน
อันนี้มา
อยู่นี่
Alie in Paris ค่ะ
เออเหมือนมากเดี๋ยวเหมือนเนอะไป
ขอบคุณทุกคนมาก เจอกันที่ไหน
เจอกันอยุธยา
Good night บ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะ I love you guys so much พูดอะไรฟังนะ แรงหน้าแหละทุกคนมาสรุปกันดีกว่าเอาจริงๆนะมันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงที่ตูนจะต้องมาเอาห้องให้เพื่อนๆเพราะว่าเราก็มาอยู่ก่อน3วันแล้วก็โอเคพอไปได้และโชคดีที่วันนี้แบบมีคนรู้จักที่เขาเป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่คือเขาเป็นแฟนคลับนั่นแหละค่ะเขาก็เลยพาตูนไปเที่ยวเพราะเห็นว่าตูนอยู่คนเดียวก็เลย happy โอเคค่ะสำหรับวันนี้แล้วมาสรุปกันดีกว่าว่าเรื่องห้องเนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะมีทั้งหมด5ห้องนอน6เตียงอาจจะเป็น7ก็ได้ถ้าเกิดตรงห้องรับแขกเอาเตียงออกมาตั้งนะคะ2ห้องอาบน้ำแล้วก็2ห้องส้วมในราคา 26,000 นิดๆตูนเช่าทั้งหมดเกือบประมาณ10วันนะคะ 200,000 ทุกคน ทั้งหมด9คนก็ตกแล้ว ไม่เกินคนละ 3,000 บาทเอาจริงๆตูนว่าราคาโอเคกำลังดีสำหรับจำนวนคนเท่านี้แต่ว่า Facility ต่างๆมันไม่เอื้ออำนวยกับแฟลตที่นี่เช่นไม่มีลิฟต์ไม่มี air condition Wi-Fi ช้าเป็นมุมอับสัญญาณ แล้วก็ ส่วนตัวก็เลยคิดว่าจริงๆอ่ะนอนโรงแรมน่าจะสะดวกสบายกว่าสำหรับส่วนตัวเราเลยนะแต่การที่มาอยู่รวมกันตรงนี้ตัวว่ามันน่าจะอบอุ่นแล้วก็มีแต่เพื่อนที่แบบน่ารักน่ารักอยู่ด้วยกันจริงๆทุกคนอ่ะพรุ่งนี้พวกมันมาแล้วตื่นเต้นอ่ะ เป็นแบบการเที่ยวยุโรปครั้งแรกด้วยกันของเพื่อนๆทั้งหมด4คนนะคะรอดูคลิปกันต่อๆไปนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวคืนนี้ตูนไปนอนละ ไหนคะ ค่ะ เพื่อนมาถึงแล้ว
Bonjour Paris.
บอกแล้ว
ฉันภูมิใจในตัวหล่อนนะ
ทำไม
ถ้าไม่มีหล่อนเพราะฉันก็ไม่มีที่ซุกหัวนอน อันนี้พูดก็พูด ฉันก็อยาก
กะตีนเป็นไหมเนี่ย
กราบตีนหล่อนทีนึงตรงนี้ทำไมหล่อนไม่ล้างตีนอะ ตีนหล่อนเหม็นอะ
ทุเรศ
อ้าว
พูดมาได้ยังไงเนี่ยอยู่เมืองนอกเมืองนาอายคน
ฮะ
เขาก็เป็นสาวปาริเซียงมีแต่คนชมว่าฉันอะเหมือนเกิดผิดที่จริงๆฉันต้องเกิดที่นี่
จะทำเล็บเท้าสีส้ม แกจะให้ฉันพูดอะไรในเมื่อแกพูดไปหมดแล้ว
ฉันมาเอาห้องให้ฉันทำอะไรให้ต่างๆนานาฉันเหนื่อยมากของขวัญการเอาห้อง
แกจะทำอะไรอ่ะเย็ดฉันเลยมาแล้วมา ฉันก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ทุเรศ
อ่ะฉันก็มีแค่ร่างกายนั่นแหละ
ฉันโตขึ้นแล้วนะ
เอออะไรจริงน้องตูนไม่เคยต้องแบบเพราะว่าตูนอาจจะถูกเรียกว่าคุณหนูตูน ไม่เคยต้องทำอะไรเองอ่ะเชื่อปะแม้กระทั่งปิดไฟในห้องอ่ะ
ฉันปิดไฟไม่เป็น
ยังต้องให้ผู้ช่วยปิดให้ แบบแค่ที่ปิดไฟหน่อยพี่จะนอนแล้วแบบวันนี้หล่อนมาเอา ห้องเองอ่ะเราต้องแบบต่างที่ต่างถิ่น
เมื่อคืนฉันนอนกับผีอ่ะ
หล่อนก็ทำได้แล้วเห็นไหมหล่อนโตขึ้นละ
ฉันโตขึ้นมาขอบคุณประสบการณ์ดีๆขอบคุณปาริเซียขอบคุณเพื่อน
แล้วฉันขออย่างเดียวนะไหนๆก็โตขึ้นแล้วทำไมไม่ล้างเท้าหน่อยเท้าเหม็น
ถามเลยนะนี่คนปารีสเขาไม่แต่งหน้ากันอีนี่แต่งคัดแรงอีก
นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ฮาว
แกว่าฉันโตยังฉันว่าแกโตกว่า
คือมีให้รู้เลยว่าเรามี
ฉันมาเอาห้องให้แกว่าฉันเก่งไหม
เก่งมากพี่ตูนแต่พี่ตูนถ่ายย้อนแสงไม่เก่งเลยตัวดำปึ๊ดจบ
เราเหมือน
เนี่ยห้องมันดูสวยจ้าพี่ตูนเก่งมากจะบอกว่าพี่ตูนเป็นคนแบบไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวได้แล้วไม่ต้องอยู่ไทยแล้ว
ฉันไม่อยู่ไทยแล้ว
แกบอกกับตัวเมืองนอก
ฉันอยู่ที่นี่ก็ฉันเหนื่อยมากไหนละของรางวัล
อุ้ยจะเอานี้มาให้นี่หว่า
เฮ้ยอะไรกันวะ ทุกคนมีของรางวัลด้วยคนเอาจริงๆนะคนทำดีย่อมได้ดีเสมอ
ฉันไม่เคยปล่อยให้ใครกลับบ้านมือเปล่า
ได้ค่ะ อ้าว จิ้มแจ่วฉันคิดถึงว่า
อยากแก
ไอ้ตอบโจทย์นะ
คนที่แต่งตัวแปลกๆนุ่งผ้ากัน
แกแต่งตัวตามฉันปะเนี่ย
คนปารีเซียนเขาแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องอีบิ๊ก
แม่มาจากไหน
แกไปทำอะไรกันมาก่อน ออกมาจากห้องเดียวกันแปลก
แล้ว แกจะได้นี่แหละของรางวัลก็คือจิ้มแจ่ว
ๆจิ้มแจ่วคืออันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษ
คือ
ที่นี่ฝุ่นจะเยอะ
ใช่
เป็นรุ่นล้างตา ลองหยอดได้เลย
ทุกคน จบแล้วคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามันเป็นคลิปแบบมาเอาห้องเฉยๆโกโก้ตลกตลกน่ารัก
ฉันเห็นก็ถ่าย2 นาทีจบแล้วเหรอ
ฉันถ่ายแล้วแต่มาแล้วค่ะ
แกไม่เห็นบอก
อีนี่จะมีซีนกดแล้วก็แชร์พูดสิ
ฝากกดไลค์ก็แชร์ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็คลิปหน้านะคะอยากให้ตูนไปถ่ายอะไรนะคะก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ
<laughs> แพทเทิร์นเวอร์
I just can't buy me, so you better run, run. Run boy run, run boy run, run boy run away.